พี่น้อง มากินข้าวนํากันเด้อค่ะ อวด อวด ตอน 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 ปลาร้าปลากระดี่ โอ้ย กระโดดลงไปเลย <laughs> ของแซ่บ ของแซ่บ อุ้ย หอม หอมหุยหุยเลยอะ แซ่บมาก แซ่บมาก เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ เยี่ยม แล้วก็มียอดมะกอก โอ้ย สะเดา สะเดา กินเลยจ้า สดๆ ค่ะ เก็บกี้เนี่ย ต่วยเลยอะ ต่วยเลย ขม ขม อร่อย หนังไก่กรอบ แซ่บมากเลยอะ ปลาช่อนค่ะ ถ้าใครเคยกินจะรู้ว่าอัญชันเนี่ย มีรสชาติหวาน หวานอร่อย ไม่ได้เฝื่อนขมอะไรยังไง เหมือนอย่างอื่น <laughs> เยี่ยมมาก ไม่ต้องต้มให้ยาก กินเลย เขือพวง ผักในบ้านเรา มะเขือละคร <laughs> โคราชเขาบอกว่ามะเขือละคร โอ้ ลูกหมา ซื้อปลาร้า ซื้อปลาร้า ปลาร้าดิบไว้ ลูกชายบอก แม่นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดปลาร้าให้ผมหน่อย เอ้า วันเกิด วันเกิดไม่เอาเค้กเหรอลูก ไม่เอาครับ <laughs> เออ ลูกเราแท้จริงเนี่ย มันอร่อยนะเนี่ย เก็บมาสดๆ กินกันเลย แซ่บมาก แล้วมีนี่ด้วย ยอดมะกอก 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 เก็บมาจากข้างบ้านเนี่ย พัน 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 ตุ้ย ตุ้ยอะ หอมขึ้นจมูก มา กินข้าวนำกันนะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี ต่อไป ไข่ ว้าว ไข่ต้มบางยางมะตูมของเรา โอ้ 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 เป็นไง สวยงามไหม <laughs> ไข่เราเอง ว้า ย้อยไปเลย กินไปเลย ไม่ต้องกัก ไม่ต้องแปรรูป <laughs> แค่ต้มก็จะไม่พอกินละ เมื่อเช้านี้ก็ไข่เก้าไข่ สุดยอดเลยนะ เริ่มเผ็ดแล้ว เดี๋ยวขอตัวกินให้เต็มที่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าจะมากินก็ด้วยกันก็สูงเนินนะคะ